สวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ผู้สุคนคือเก่าแล้วเนาะพบกันคือเก่าแล้วกับพี่น้องเฮากับเกษตรพอเพียง ตอนแรกนี่ก็พาพี่น้องมาชมเบิ่งน้ำตะกาเพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตกแห้งก็เลยมาเลาะเบิ่งน้ำพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งน้ำตะกาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อยามมื้อแลงเฮาก็เลาะเบิ่งน้ำตะกาเพราะว่ากระเทียน้ำหัวเพราะว่ามื้อรุ่นกระเทียเพิ่นบ่ตกก็เฮาก็สิบ่ได้ใส่น้ำสิ้นเปลียงโดยสาเหตุนะครับก็พามาเบิ่งน้ำตะนี่แหละครับน้ำตะกาแล้วก็เบิ่งดอกแค่น้ำหอมครับดอกแค่ต่ำๆดอกแค่กำลังเป็นดอกหลายครับ ครับก็ยามมื้อแลงก็ทักทายพี่น้องเฮาคือเก่าเนาะบ่มีหยังตอดต้อนดอกก็มีแต่แนวเกษตรเกษตรแบบธรรมชาติธรรมชาติ แบบให้ดูเป็นตาเป็นหยังยามพะละพะแลงเนาะเพราะว่าด้วยความจากใจจริงของเกษตรพอเพียงอยากให้พี่ให้น้องเห็นธรรมชาติ อยากให้เห็นกกไม้กกไหลพืชผักพลานามัยหรือว่าสิเป็นทูนหรือบอนนี่ครับก็ปลูกไว้ในสวนเนาะก็มะละกอปลูกไม้พี่น้องครับก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเอาสุผู้สุคนคือเก่าแล้วกับเกษตรพอเพียงเฮาเนาะสู้ๆไปนำกันคือเก่าเนาะครับให้ช่วงแรกนี่ก็บ่มีหยังหลายครับก็พาเบิ่งในการวิธีการผักสวนผักสวนหญ้านี่ครับฝนตกเมื่อวานครับมื้อนี้มันสิปลูกมะบวบและมะแปงและถั่ว แต่ว่าน้ำเต็มเลยพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี่โอ้ยน้ำฝนตกมาทีเดียวนี่แหละพี่น้องนี่เราเป็นโครงสร้างสิปลูกผักในหน้าแล้งครับช่วงหน้าแล้งตัวกานี่ก็ก็สิไว้เอาไปดำส่วนเทิงพุ่นเด้อพี่น้องเด้อน้อยๆครับ เป็นไรหน้าผสมผสานอันละเล็กอันละน้อยเติมกันไปอันละหาอันละสิบครับครับเกษตรพอเพียงเนาะครับกับไอ้ช่วงซักสองแรงสู้ๆไปสักคนเด้อครับก็ให้กำลังใจกันไปพี่น้องเฮาเนาะครับคือว่าล่ะก็เฮาก็ได้ไปนำกันเฮาก็เบิ่งไปนำกันสู้ไปนำกันให้กำลังใจให้กำลังใจกันครับโอ้ยปากบ่ของคำมาจังซี่ล่ะครับก็เอาสวัสดีกันนะครับครับสู้ๆครับกับเกษตรพอเพียงครับผม